ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัต ตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังยัสสะสัทธาจะภะคะเต อาจาราสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยสัจจังปะสังสิตัง สังเคปะสะโทยัสสติอุสุภูตัญจารัสนัง อาทาริโตจิตังอาโห อาโมพันตัสสะชีวิตัง สัสมาสัตตังจาติรัญจาปัสสังตังธัมมรัสนัง อนุจุนเทธเมดาวีสรังบุทธานาสสนันติภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเทนะภวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะภวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะภวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต
ใครก็ทำหาทุกคน